สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นการสอนเรื่องการสร้างมุมขนาด หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ มีอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือจะใช้มุม เก้าสิบ บวกกับ สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมา ยาวพอประมาณนะครับ เพื่อที่จะสร้างมุม เก้าสิบ องศาก่อนนะครับ หยิบวงเวียนขึ้นมา แล้วใช้ปลายหนึ่งของส่วนของเส้นตรงเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ จากนั้นสร้างส่วนโค้งตัดขึ้นมา ลากยาวขึ้นมาพอประมาณดังนี้นะครับ จากนั้นเราจะสร้างมุม หกสิบ องศา ก็ใช้จุดตัดที่เกิดขึ้นเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วสร้างส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งยาว และใช้จุดตัดที่เกิดขึ้นใหม่นี้นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางบ้าง แล้วสร้างส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งยาวได้มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ จากนั้นเราจะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งมุม หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็จะได้เป็นมุม เก้าสิบ องศา ปึ๊บ ดังนี้นะครับ จากนั้นให้เราลากเส้น จากปลายของส่วนของเส้นตรงนะครับ ผ่านจุดตัดที่เกิดขึ้น เราก็จะได้มุม เก้าสิบ องศาเกิดขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราจะหา สิบห้า องศาต่อไปนี้ได้จากไหน เรารู้ว่าตรงนี้คือ เก้าสิบ องศา และตรงนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ดังนั้นเราก็จะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งมุมระหว่าง เก้าสิบ องศาและ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับโอเค แบบนี้ และแบบนี้ได้จุดตัดขึ้นมาใหม่ จากนั้นเราก็ลากเส้นตรง ขึ้นมาผ่านจุดตัดใหม่นะครับ ขออนุญาตตั้งชื่อ A B C เราก็จะได้ว่ามุม A B C อันนี้นะครับ เป็นมุมขนาด หนึ่งร้อยห้า องศาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิธีที่หนึ่ง ต่อไปนะครับ ต่อไปวิธีที่สอง วิธีที่สองนะครับ จะเป็นแนวคิดที่ว่า สี่สิบห้า องศาบวกกับ หกสิบ องศาได้ หนึ่งร้อยห้า องศา วิธีได้มาซึ่ง สี่สิบห้า องศานั่นก็คือ เราสามารถสร้าง เก้าสิบ องศาได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ องศาอันนี้นะครับ ขั้นตอนในการแบ่งครึ่งก็คือ กางวงเวียน พอประมาณนะครับ ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นลาก เส้นโค้งตัด กับ ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนี้ ได้จุดตัดขึ้นมาสองจุดนะครับ แล้วก็ใช้จุดตัด เป็น จุดศูนย์กลางนะครับ จากนั้นสร้างส่วนโค้ง อ่า อันนี้ คิดว่าสั้นกลางสั้นไปนะครับ ก็เราก็จะกางวงเวียนให้ยาวขึ้น แบบนี้ และทำแบบเดียวกันอีก ในจุดตัด นี้นะครับ ก็จะได้ดังนี้ จากนั้นเราก็จะขีด จะลากเส้นจาก B ไปผ่านจุดตัดนะครับ แบ่งครึ่งมุมได้เป็น มุม A B C สี่สิบห้า องศานะครับ จากนั้นเราจะหา มุม หกสิบ องศาต่อไป ได้อย่างไร อ่ะ ก็คือเราจะ ใช้วิธีแบ่งมุม หกสิบ องศานะครับ โดยที่เราจะกาง กางวงเวียนเท่ากับ ความยาว รัศมียาวเท่ากับ ส่วนโค้งแรกที่เราสร้างนะครับ จากนั้นก็ขีดเส้นทับรอยเดิมไปก็ได้ครับ ต่อไป จากนั้นเราจะสร้าง หกสิบ องศาใช่ไหมครับ โดยเราจะเริ่มศูนย์องศาจากเส้น บี ซี นะครับ โดยที่ เรายังกางวงเวียน ยาวเท่าเดิมอยู่นะครับ เราก็สร้างส่วนโค้งขึ้นมาตัด ส่วนโค้งดังนี้ ก็จะได้จุดตัดที่เกิดขึ้น จากเส้น บี ซี ไปถึงจุดตัดนี้ก็จะมีมุมขนาด หกสิบ องศานะครับ ขั้นต่อไปให้เราลากเส้น จาก B ผ่านจุดตัดที่เกิดขึ้นใหม่ ขออนุญาตตั้งชื่อให้เป็น D นะครับ เราก็จะได้ว่ามุม เอ บี ดี นะครับ มุม เอ บี ดี มีขนาด หนึ่งร้อยห้า องศา ครับผม